เยี่ยมครับ ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำที่ดัด กันน้ำย้อนเมททอลชีทครับผม ไป สำหรับอุปกรณ์มีอยู่ 2 ชิ้นครับ อันนี้เป็นเหล็กแผ่นเศษเหล็กเหลือที่บ้านครับ มันเหลือแค่นี้ครับ <laughs> ทำหน้าได้แค่นี้นะครับ อันนี้ยาว 11 เซน หน้าเมททอลชีทเขาจะยาว 12 เซน แล้วก็ ผ่าเสร็จปุ๊บแล้วก็เชื่อมนะครับ ประมาณ 30 องศาเพื่อให้มีแรงในการงัด แล้วก็ตรงนี้เราก็ทำการผ่าครับผม ผ่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำร่องครับ ตอนนี้เราก็จะได้ร่องตรงนี้ครับ แล้วก็เพื่อเอากับ ที่หนีบครับเสียบเข้าไป ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมก็ได้เลยครับผม ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นงานมาเรียบร้อยแล้วครับ มาเจียมาขัดกันให้สวยกันก่อนครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปลองใช้กันดูครับไป โอเคครับ มาทดสอบดู มาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆเลย เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เยี่ยมครับ นี่ทดสอบมาแล้ว 1 ชั่วโมงผ่านไปเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับมาถ่ายคลิปด้วย เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งอุปกรณ์ครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ